สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆ สำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้จะมีความหลอนระดับไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องนี้ผ่านมาได้ประมาณ 7-8 ปีแล้ว วันนั้นแฟนผมประสบอุบัติเหตุ เจ็บหนักพอสมควร แล้วทางครอบครัวก็นำตัวแฟนผมไปส่งที่โรงพยาบาล ในเวลานั้นทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมด ทั้งเรื่องของอาการของแฟน ความรู้สึกที่เป็นห่วง ผมนั่งรอฟังผลการรักษานานมาก มันนานจนผมเผลอหลับไป แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงล้อรถเข็นเตียงกำลังเข็นผ่านตรงที่ผมนอนอยู่ พอผมลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นว่าบุรุษพยาบาลกำลังเข็นเตียงของแฟนผมออกมา ผมรีบลุกไปดูอาการของแฟน ทุกอย่างเรียบร้อยครับ หมอได้ทำการรักษา และกำลังจะพาแฟนผมไปที่ห้องพักของโรงพยาบาล ผมก็เดินตามเตียงของแฟนที่เขาเข็นไป พอไปถึงหน้าห้องผู้ป่วยเตียงก็หยุดเข็น แล้วผมก็ถามพยาบาลว่า แฟนผมพักห้องนี้หรือครับ พยาบาลก็ตอบว่าค่ะ พยาบาลตอบสั้นๆ แล้วผมก็มองสำรวจในห้องนั้นว่าเป็นยังไง ถ้ามองจากหน้าประตู ห้องนั้นจะมี10เตียง คือฝั่งซ้าย5เตียง ฝั่งขวาก็5เตียง ในตอนนั้นเตียงทางฝั่งขวาจะเต็มหมดทุกเตียงเลย ส่วนฝั่งซ้ายจะมีว่างอยู่2เตียง คือเตียงที่1และเตียงที่2แฟนผมก็เลือกที่จะนอนเตียงที่2ในตอนนั้นผมก็สังเกตเห็นคนไข้ในห้องนั้นจะอาการหนักเกือบทุกคน บางเตียงก็จะมีสายน้ำเกลือ สายถ่ายเลือดเสีย คือผมดูแล้วไม่ค่อยสบายใจและสบายตาเลย แต่มันก็จำเป็นต้องไปนอนก่อน ในคืนแรก ผมก็นอนเฝ้าแฟนอยู่ใต้เตียง อย่างที่เรารู้กันว่า โรงพยาบาลของรัฐแถวต่างจังหวัด มันจะแออัด ถ้าจะนอนเฝ้าคนป่วย ก็ต้องลงไปนอนใต้เตียง แล้วคืนนั้นผมก็เอาเสื่อที่โรงพยาบาลจัดมาให้ ไปปูนอนใต้เตียงแฟน แต่การนอนของผมนั้น ผมจะไม่ปูเสื่อเข้าไปด้านในมาก เพราะผมคิดว่าถ้าเข้าไปลึกเกินไป เวลาที่แฟนผมจะลงจากเตียงก็จะไม่เห็นผม ในคืนแรก ผมก็นอนเฝ้าแฟนตามปกติ หลับบ้างตื่นบ้าง เพราะมันจะมีเสียงคนป่วยร้องบ้าง เสียงเครื่องดังบ้าง เหตุการณ์ผ่านไป1วัน แฟนผมก็ทำการรักษาไป แล้วช่วงบ่ายของวันที่2 ในขณะที่ผมนั่งเฝ้าแฟนอยู่นั้น ผมได้เห็นพยาบาลเข็นเตียงเข้ามาเตียงหนึ่ง และจะมีคนเดินตามเตียงนั้นมาหนึ่งคน คนนั้นเป็นผู้ชาย และบุรุษพยาบาลก็เดินเข้ามา แล้วทุกคนก็ช่วยกันยกยายแก่ๆคนนั้นขึ้นเตียง รวมทั้งผมด้วยเข้าไปช่วย สรุปยายคนนั้นเขาเดินไม่ได้ครับ พูดไม่ได้ ขยับได้แต่ลูกตา ผู้ชายที่มากับคุณยายก็คือ ลูกชายของแกเอง วันนั้นคุณยายต้องมานอนที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว แต่ผมก็ไม่กล้าถามว่ายายแกเป็นอะไร รู้แค่ว่าแกเดินไม่ได้ แล้วเตียงที่แกนอนก็เป็นเตียงที่หนึ่งที่ยังว่างอยู่ ในคืนที่สองของการเฝ้าไข้แฟน ในขณะที่ผมหลับอยู่นั้น กลางดึก ผมได้ยินเสียงดัง ผมตกใจลืมตาขึ้นมา เพราะคิดว่าแฟนผมคงจะเข้าห้องน้ำ แต่ในขณะที่ผมลืมตาอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีก แต่ผมยังไม่ทันได้ลุกออกไปดู ผมก็ต้องตกใจ เพราะเสียงนั้นที่ผมได้ยิน มันไม่ใช่เสียงที่มาจากเตียงแฟนผม แต่มันเป็นเสียงที่มาจากเตียงของยายคนนั้น ตอนนั้นผมค่อยๆหรี่ตามองว่ายายแกทำอะไร สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ยายแกลุกขึ้นนั่ง และมองไปรอบๆห้อง ทำตาขวาง แลบลิ้นออกมายาว แล้วเลียปาก แกทำท่าทางจะลงมาจากเตียง แต่แกจะลงไม่ถนัด เพราะมันจะมีที่กั้นเตียงขวางเอาไว้ แล้วผมก็ตัดสินใจส่งเสียงพูดทักแกออกไปว่า ยาย ยาย ยายทำอะไร ยายจะไปไหน พอแกได้ยินเสียงผมก็รีบล้มตัวนอนกับเตียงทันที ตอนนั้นผมรู้สึกตกใจ งง ปนๆกันไปหมด เอ๊ะ ไหนลูกเขาบอกว่ายายแกเดินไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ หรือผมจะตาฝาดฝันไป ในเช้าวันนั้นของวันที่3ผมก็เล่าให้แฟนผมฟัง แต่แฟนผมบอกว่าไม่ต้องพูด มีอะไรค่อยกลับไปคุยที่บ้าน และวันนั้นทั้งวัน ผมรู้สึกหวาดระแวงและแปลกใจทั้งวัน ตาผมก็คอยที่จะเหลือบมองยายอยู่เรื่อยๆ วันนั้นทั้งวันแกนอนนิ่งไม่ขยับตัวเลย นอนนิ่งเป็นผักเลย ผมเห็นลูกเขามา ผมก็ไม่กล้าพูดให้เขาฟัง กลัวว่าเขาจะไม่เชื่อ ในคืนที่3ของการเฝ้าไข้แฟนผม ผมก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นทุกวัน คืนนั้นผมปูเสื่อเข้าไปด้านในใต้เตียงของแฟนผมมากขึ้น เพราะผมรู้สึกกลัวและหลอน ในคืนนั้นผมนอนอยู่ใต้เตียง ผมไม่กล้าจะนอนตะแคงด้านใดด้านหนึ่ง เพราะกลัวไปหมด ถ้าหันหน้าหาแก ก็กลัวว่าจะเห็นแก ถ้าหันหลังให้แก ก็กลัวว่าแกจะมาจับหลัง โอ๊ย ผมจะทำยังไงดี ผมเลยตัดสินใจนอนหงายไปเลยทั้งคืน แล้วคืนนั้นมันก็เริ่มขึ้น ผมเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ กลางดึกเหมือนเดิม ผมก็ได้ยินเสียงดัง ผมก็สะดุ้งตื่น แล้วค่อยๆดีตามองไปทางเตียงของยายแก คุณพระช่วย ยายแกไม่ได้อยู่บนเตียง ผมค่อยๆกวาดตามองไปรอบๆห้อง แต่การมองของผมนั้น ผมจะมองจากใต้เตียง แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ยายแกเดินมาที่ข้างเตียงของแฟนผม แล้วแกก็ก้มลงมาดมตามแผลของแฟนผม ตอนนั้นผมใจจะขาด แล้วสักพัก ยายแกก็เดินไปที่เตียง3 4 5แล้วแกก็เดินข้ามไปอีกเตียงอีกฝั่งหนึ่ง แกเดินดมตามแผลของทุกเตียงเลย ถ้าเตียงไหน แผลมีเลือดซึมออกมา แกก็จะเลียกิน ตอนนั้นผมทนไม่ไหว ก็เลยแกล้งส่งเสียงออกไป เพื่อให้คนในห้องตื่น สิ่งที่ทำให้ผมต้องช็อกอีกรอบหนึ่งก็คือ พอแกได้ยินเสียงผม แกตกใจ และรีบคลานตัวมาอย่างไวมาก แป๊บเดียว แกขึ้นมาอยู่บนเตียงของแก เพียงแค่ผมกระพริบตาเท่านั้น ในเวลานั้นผมเก็บความกลัวไม่ไหว ผมก็ลุกออกจากใต้เตียง แล้วก็ไปปลุกแฟนผมให้ตื่น แต่แค่ผมเอามือแตะที่ตัวแฟนผมนิดเดียว แฟนผมก็ลืมตา และจับมือผมเอาไว้ เธอส่งสายตาให้ผมเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับผม สรุปคืนนั้น ผมไม่ได้นอนเลย ผมหยิบนาฬิกาดู มันเป็นเวลา 3:00 พอดี ผมก็เลยนั่งอยู่กับแฟนจนเช้า ในคืนที่4ที่ทรมานใจที่สุด ในช่วงกลางวันทุกอย่างก็ปกติ ผมพยายามจะแอบบอกกับพยาบาล แต่ก็ไม่กล้า กลัวเขาจะหาว่าผมบ้า แล้วในกลางคืนคืนนั้น ความหลอนก็เริ่มขึ้น ในขณะที่ผมนอนอยู่ใต้เตียงแฟนนั้น ผมได้ยินเสียงดัง ลักษณะของเสียงเหมือนคนกำลังดูดน้ำหรือดูดอะไรสักอย่าง ตอนนั้นผมก็ค่อยๆดีตามองไปที่เตียงของยายแกเหมือนเดิม คุณพระช่วย ยายแกไม่ได้อยู่บนเตียงอีกแล้วครับ ตอนนั้นผมกลัวมาก และผมก็เป็นห่วงแฟนด้วย ผมไม่กล้าทิ้งแฟนแล้ววิ่งออกไปจากห้อง ผมก็มองหาแกรอบๆห้อง ผมกลัวว่าแกจะมายืนข้างเตียงแฟนผมอีก โชคดีที่เตียงฝั่งนี้ไม่มีแกครับ แล้วผมค่อยๆกระดกหัวเบาๆเพื่อมองหาแก เฮ้ย ผมเห็นแกนั่งยองๆอยู่ข้างเตียงคนป่วยที่อาการหนักคนหนึ่ง ผมพยายามมองไปว่าแกทำอะไร แล้วสิ่งที่ทำให้ผมต้องช็อกจนต้องวิ่งออกจากห้องไปก็คือ ยายแกนั่งยองๆ แล้วดูดเลือดเสียที่ถ่ายออกมาจากตัวคนป่วยคนนั้น ผมเห็นแบบนั้น ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมลุกออกจากใต้เตียง แล้ววิ่งสุดชีวิต ออกไปที่เคาน์เตอร์พยาบาล ไปเล่าสิ่งที่ผมเห็นให้เขาฟัง พยาบาลบอกให้ผมสงบสติอารมณ์ก่อน พยาบาลพูด ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆพูด มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณยายแกเดินไม่ได้นะคะ ผมก็ตอบไปว่า ผมพูดจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกผมเห็นกับตา แต่ในขณะที่ผมพูดกับพยาบาลคนนั้นอยู่ ก็มีพยาบาลคนหนึ่งมองหน้าผมแปลกๆแล้วเธอก็พูดกับผมว่า คุณคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอมา คุณไปเล่าและไปคุยให้คุณหมอฟังนะคะแต่ตอนนี้คุณไปเฝ้าแฟนคุณก่อนนะคะ แล้วผมก็ตั้งสติได้และเดินกลับไปหาแฟนผม คืนนั้นผมนั่งเฝ้าแฟนผมไม่หลับไม่นอน แฟนผมก็กระซิบบอกผมว่า ตัวเองไม่ต้องพูดอะไรแล้วเขาเชื่อที่ตัวเองพูด เพราะเขาก็เห็นเหมือนกันเอาไว้คุยที่บ้านนะ แล้วคืนนั้นผมก็นั่งหลับอยู่ข้างเตียงแฟนผมจนถึงเช้า ในคืนที่5ของความอดทน เช้าของวันที่5ลูกชายของยายแกก็มา ปกติเขาไม่ค่อยจะมาทุกวันแต่ผมก็ไม่เคยได้คุยกับเขา ได้แต่มองๆ แต่วันนี้ผมตัดสินใจที่จะคุยกับคุณหมอถึงสิ่งที่ผมเจอมาตลอด4 คืน พอคุณหมอตรวจแฟนผมเสร็จ ผมก็เดินไปคุยกับคุณหมอเป็นการส่วนตัว พอผมเล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟัง ท่านก็ทำหน้าแปลกๆและท่านก็บอกกับผมว่า คืนนี้คุณนอนอีกสักคืนนะครับ ถ้ามีอะไรพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันผมก็ตอบไปอ๋อครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับตอนนั้นอาการของแฟนผมก็ยังไม่หายดีแล้วผมก็ไม่รู้ต้องอยู่ที่นี่อีกกี่คืน ผมตัดสินใจคุยกับแฟนว่าพรุ่งนี้ผมจะขอย้ายห้อง แล้วแฟนผมก็ตกลงสรุปคืนนั้นผมต้องนอนที่ห้องนี้อีกคืนหนึ่ง แล้วในกลางดึกคืนนั้น ผมทำทุกอย่างเหมือนเดิม ผมก็นอนเฝ้าแฟนผมใต้เตียง แต่สถานการณ์ในคืนนี้มันดูแปลกๆมันเงียบๆผมคิดว่าคืนนี้มันคงไม่มีอะไร คืนนี้ผมคงจะนอนหลับสนิทได้ และผมก็หลับสนิทจริงๆ ในคืนนั้นผมจำได้ว่าผมนอนหลับตะแคงข้างหันหลังให้กับเตียงของยาย แล้วในขณะที่ผมหลับสนิทอยู่นั้น ผมก็ต้องรู้สึกตื่นขึ้นมาเพราะว่า ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผ่านหลังผมวูบวูบผมรู้สึกเอะใจ แล้วนึกถึงยาย เลยลืมตาขึ้นไปมองด้านหน้า สำรวจมองทั่วๆใต้เตียงของห้องนั้น ผมไม่เห็นยายครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่า มันมีอะไรมาเขี่ยที่หลังผมอยู่ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ผมค่อยๆหันหลังกลับไปมองที่เตียงของยาย และสิ่งที่ผมเห็นช็อกเลยครับ ยายแกเอามือและมีเล็บยาวมากเอื้อมมาข่วนที่หลังของผม แล้วแกก็ยื่นหน้าที่เหี่ยวๆตาลึกโบลงมาใกล้หน้าผม แลบลิ้นออกมายาวมากเหมือนจะมาเลียที่หน้าของผม ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้มันมาครบหน้าเสียงกลิ่น มันมีกลิ่นมินๆเน่าๆออกมาจากตัวของยายแก ตอนนั้นผมร้องสุดเสียงเลย ผมไม่สนใจอะไรแล้ว ผมวิ่งออกจากห้องนี้ไปที่เคาน์เตอร์พยาบาล แล้วก็เล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟัง แต่ครั้งนี้พยาบาลเชื่อผม ไม่ว่าผมเลยสักคำ แถมยังพูดกับผมอีกว่า ดิฉันก็เห็นเหมือนกันค่ะ แต่ดิฉันน่ะพูดไม่ได้ สรุปในคืนนั้น ผมและพยาบาลก็ช่วยกันเดินไปดูแฟนผมเป็นระยะ พอเช้ามาผมก็ไปคุยและไปเล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟัง และผมก็ขอเปลี่ยนห้องทันที คุณหมอไม่คัดค้านใดๆ อนุญาตให้เปลี่ยนห้องแบบง่ายๆ แล้ววันนั้นลูกชายของยายแกก็มา แล้วผมก็ขอไปคุยกับเขาแบบส่วนตัว พี่ครับ ผมขออนุญาตคุยด้วยหน่อยนะครับ ได้ครับ มีอะไรครับ พี่รู้ไหมครับว่า คุณยายแกเดินได้นะครับ ฮะ แม่ผมเดินได้ คุณเห็นหรือครับ ครับ ผมเห็น ผมเห็นแกเดินไวมาก คุณเห็นกี่ครั้ง ผมเห็นตั้งแต่ที่ยายแกมานอนที่นี่แล้วครับ แล้วผมก็เล่าทุกอย่างให้พี่เขาฟัง ครับ ผมรู้ แม่ผมเป็นปอบ ฮะ อะไรนะ พี่รู้ แล้วพี่จะทำยังไงครับ แล้วคุณยายแกเป็นได้ยังไงครับ และพี่เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง แม่ผมเป็นคนสุรินทร์ ตอนที่แกอยู่ที่นั่นแกเป็นแม่หมอ ใครๆก็นับถือแก ให้แกรักษา แล้วแกก็เล่นของ เลี้ยงผี พอถึงเวลาแกก็ต้องเอาเลือด เอาของสดไปเซ่นไหว้ผี และผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผีพวกนั้นมันมาเข้าร่างและอยู่กินร่างแม่ผม ก่อนหน้านี้ ผมก็เอาแม่ผมมาเลี้ยงมาดูแล เพราะคิดว่ามันคงไม่มีเรื่องผีสางอะไรแบบนี้หรอก แต่พอผมเอาแม่ผมมาอยู่ด้วย แล้วจ้างคนมาดูแล เขาก็อยู่ไม่ได้ พอตกดึกแม่จะออกมาเดิน หาของสด หาเลือดกิน บางทีก็ไปเลียหน้าพี่เลี้ยงจนเขากลัวอยู่ไม่ได้ แม่เป็นอย่างนี้มาระยะหนึ่งแล้ว จนต้องเปลี่ยนพี่เลี้ยง4 คนแล้วเพราะเขากลัว แล้วตอนนี้ผมกับแฟนก็ดูแลแกไม่ไหว ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง เลยคิดว่าจะเอามาอยู่ที่โรงพยาบาล มันอาจจะดีกว่าอยู่ที่บ้าน แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องที่นี่อีก ผมขอโทษด้วยนะครับ แม่ผมเป็นปอบ หลังจากนั้นผมก็ขอย้ายห้องทันที เรื่องนี้มีผม แฟน คุณหมอพยาบาล เท่านั้นที่รู้เรื่อง เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเจอมาจริงๆนะครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณเดีย และก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ฟังกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา สำหรับในวันนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ